หมาแก่ผู้ซึ่งเคยพูดถึงกับคำว่า เขาเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์ เขาคือเป็นคนอนุรักษ์อ่ะ เขารักประชาธิปัตย์เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกวันนี้ถ้าเอามีดมากรีดแขนเขาก็ยังเลือดเขาที่ไหลออกมายังคงเป็นสีน้ำเงินนี่จำได้เลยเพราะว่าวันนั้นได้ดูพอดีหลังจากที่มีการ หลังจากที่ศาลเนี่ยนะคะ วินิจฉัยออกมาว่า ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คือถูกปลดจากกรณีแต่งตั้งคุณวิชิตชื่นบานเนี่ย และไอ้คนที่มันกำลังตั้งท่าจะดีลนะคะคือพูดง่ายๆว่าแบกกล้วยมาทั้งกระสอบเนี่ยเบรกไม่ทันค่ะกูไม่รู้จะแจกใครอ่ะมันไปรวมกันอยู่นั่นกันหมดแล้ว ด้วยด้วยความเจ็บแค้นในนี้แหละค่ะก็เลยมีคำพูดออกมาว่า อย่าให้เยอะนะอย่าให้กูโมโหนะ กูมีคลิปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า จำได้ใช่ไหมฮะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้คลิปบ้านจันทร์ส่องหล้ายังไม่มีเคยใครเคยได้ยิน กลับไปได้ยินคลิปที่ใครๆก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคลิปบ้านป่า คนที่พูดก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านป่า นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ ไม่ด่าไม่ไหวอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องคลิป จะเกือบจะลืมไปแล้วเพื่อนๆคะคงเห็นแล้วนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมาแบบเลินเล่อหรือไม่ระมัดระวังหรือหลุดละค่ะ แต่ละคลิปนี้ไม่มีหลุดละค่ะมันมีการจงใจปล่อยแต่ว่าจะปล่อยเพื่ออะไรหรือใครเป็นคนปล่อยเท่านั้นเอง คือใครเป็นคนปล่อยเนี่ยยังไม่ชัวร์ แต่ใครที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นใคร แล้วเรื่องนี้นะคะคนที่เอามาเล่นก็คือสื่ออย่างหมาแก่ หมาแก่ผู้ซึ่งเคยพูดถึงกับคำว่า เขาเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์ เขาคือเป็นคนอนุรักษ์อ่ะ เขารักประชาธิปัตย์เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกวันนี้ถ้าเอามีดมากรีดแขนเขาก็ยังเลือดเขาที่ไหลออกมายังคงเป็นสีน้ำเงินนี่จำได้เลยเพราะว่าวันนั้นได้ดูพอดี เราก็เลยรู้ว่าอ๋อหมาแก่เขาอยู่ฝ่ายนู้นเราไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเขาจะอยู่ฝ่ายไหนไม่รู้แต่เวลาที่เขาทำข่าวหรือทำอะไรเราก็สามารถดูเขาได้ วันนี้หมาแก่เป็นคนเอามาเปิดเผย คลิปเหล่านั้นทำไมต้องไปที่หมาแก่ และเนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะดิฉันจะบอกให้เลยค่ะ ว่า ทำไมถึงมีการปล่อยคลิปอย่างนี้ออกมา ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะจำได้ไหมคะตอนที่เขามีการฟอร์มครม.หลังจากที่มีการ หลังจากที่ศาลเนี่ยนะคะ วินิจฉัยออกมาว่า ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คือถูกปลดจากกรณีแต่งตั้งคุณวิชิตชื่นบานเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะเขาก็เรียกกันเข้ามา คือประชุมกันเนี่ย แล้วก็ฟอร์มรัฐบาลขึ้นมายังไม่ทันจะมืดค่ำดีเลยก็บอกเลยว่าเป็นชัยเกษมแล้วแป๊บเดียวก็มีข่าวมาอีกนะบอกว่า มติของพรรคเพื่อไทยเสนอแพทองธาร เอาก็เป็นมติพรรคเขาอ่ะเขาก็ต้องฟังไหมถูกต้องไหมฮะ และไอ้คนที่มันกำลังตั้งท่าจะดีลนะคะคือพูดง่ายๆว่าแบกกล้วยมาทั้งกระสอบเนี่ยเบรกไม่ทันค่ะกูไม่รู้จะแจกใครอ่ะมันไปรวมกันอยู่นั่นกันหมดแล้ว ด้วยด้วยความเจ็บแค้นในนี้แหละค่ะก็เลยมีคำพูดออกมาว่า อย่าให้เยอะนะอย่าให้กูโมโหนะ กูมีคลิปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า จำได้ใช่ไหมฮะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้คลิปบ้านจันทร์ส่องหล้ายังไม่มีเคยใครเคยได้ยิน กลับไปได้ยินคลิปที่ใครๆก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคลิปบ้านป่า คนที่พูดก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านป่า นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ แล้วหลังจากที่มีการพูดเรื่องเงินแล้วคืออีไหมมันน่าจะตกใจเรื่องพวกนี้มากกว่าไหมคะ มึงไม่ตกใจเหรอคะที่เขามีการพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวกับการเลือกตั้ง มีการทวงเงินค่าที่จะแบบว่าเออการเลือกตั้งเนี่ยทำไมไม่ได้เงินทำไมไม่ให้เงินอุ๊บเงินอมเงินกันนี่ไหมไม่ตกใจเหรอคะ ไหมไม่เสียใจเหรอคะว่าวันนี้การเมืองเขาเล่นกันอย่างนี้แล้ว แต่ไหมไหมควรจะเสียใจด้วยค่ะว่าเพราะว่าไอ้คนที่เขาพูดอยู่ในคลิปเนี่ยใครๆก็เดาว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในพรรคที่จะต้องไปนั่งเป็นฝ่ายค้านกับไหมนะคะไหมจะทำหน้ายังไงคะ ทั้งหมดสามคลิปนะคะสี่คลิปคลิปสุดท้ายก็คือคลิปที่ออกมาพูดเรื่องเงิน และเชื่อดิฉันไหมคะว่าตลอดระยะเวลาของการที่ มีปัญหาอะไรกันเนี่ย คลิปมันจะต้องมากกว่านี้ และจะต้องมีคลิปคลิปหนึ่งที่บอกเลยค่ะว่าอันนี้ก็คือเป็นไม้ตาย เผยออกมาหรือปล่อยออกมามึงตายทันที นี่คือเตือนนะคะนี่คือน้ำจิ้ม นะ อ่ะบอกไว้เลย เตรียมดู ถ้ายังไม่หยุดนะถ้ายังออกมาแถว่าเป็น เอ ไอ บ้างละอะไรบ้างละ ทีนี้เขาจะปล่อยชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมาแถ เอ ไอ หรือไม่ต้องมาแถตัดต่อแล้วเอาจะจะเลย เอางี้ ถ้ามีแต่เสียงเนี่ย มันอนุมานได้ว่าเอ๊ะเป็น เอ ไอ หรือเปล่าตัดต่อหรือเปล่า เอาทั้งภาพทั้งเสียงไหม เอาทั้งภาพทั้งเสียงไหม ขอใช้คำพูดนี้ค่ะ อย่าเหี้ยให้มาก เพราะจะมีคนที่ทนไม่ไหว แล้วในที่สุดเขาจะเอาออกมาให้มึงดูว่าคนที่เหี้ยจริงๆเนี่ยคือมึง นะคะ อ่ะขออัดไออ๋องอีกนิดนึง ขึ้นรถได้ อัดคลิป ตอนนี้ไม่ได้เป็นรองประธานสภาแล้วพร้อมบวกครับ ประธานโทษนะคะ มึงไปสอนคน คนในพรรคของมึงก่อน ให้มันบวกเลขให้ให้ถูกๆมีคนเดียวเนี่ยนะกูก็จะเอาหน้าซุกแผ่นดินหนีนะ แม่งมีสองคน นะมึงไปสอนกันก่อน ก่อนที่จะมาเที่ยวบวกกับใครแล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยหลายคนไปดูใน TikTok เขาอัดคลิปมารอบวกกับมึงอยู่มึงไปดูบ้างไหม แทนที่นะคะตัวเองเนี่ย อ่าเป็นคนที่ คือเป็นสสคนเก่า นะคะแล้วตัวเองก็หมดหน้าที่แล้ว เขาก็เลยต้องเลือกตั้งซ่อม แทนที่จะไปทำยังไง นะเพราะตัวเองเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือเป็นสสที่นั่นน่ะ มึงมานั่งบวกกับคนนู้นคนนี้เนี่ยคือตกลงหาเสียงหรือหาตีนคะ ถามตรงๆอ่าอ่ะ เกือบลืม <laughs> คลิปที่แล้วไม่ได้ขายยา อย่าลืมนะคะตอนนี้นะคะชาสมุนไพรสุภลักษณ์นะคะซึ่งเป็นชาสลายไขมันนะคะสำหรับใครที่ชอบกินของมันๆหรือคนที่มีไขมันสะสมอยู่ตามร่างกายมีอาการกรดไหลย้อนนะคะอาหารไม่ย่อยคือเวลากินอาหารลงไปเนี่ยกินตั้งแต่เช้าถึงเย็นยังอืดท้องอยู่เลยนะคะอึดอัดอยากเรือก็ไม่ออกนะคะอยากจะผายลมก็ไม่หลุดสักทีนะคะอึดอัดอึดอัดอยู่นั่นน่ะ แล้วก็เป็นอาอาการท้องผูกเรื้อรังก็คือไม่ค่อยขับถ่าย และถ้าเกิดคนที่อายุมากๆเนี่ยนะระบบขับถ่ายเนี่ยขับขับถ่ายจริงบางคนท้องไม่ผูกค่ะถ่ายทุกวันแต่ไม่หมดนะเขาเรียกว่าไม่สุดดังนั้นพวกนี้จะตกค้างนะอยู่ตามลำไส้ เพราะฉะนั้นตัวชาสุภลักษณ์เนี่ยนะใครมีอาการเหล่านี้บอกเลยค่ะว่าสั่งไปกินเลยค่ะ นะคะแล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยตอนแรกๆเลยฉันหวังผลแค่ตรงที่พูดมาปรากฏว่ามันช่วยให้ชุ่มคอด้วยนะคะเพราะว่าเรามีส่วนผสมของสมุนไพรที่เวลาดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะมันช่วยให้ชุ่มคอทำให้คอไม่แห้งบางคนที่คอแห้งก็จะระคายเคืองแล้วก็จะไอพอไอหนักๆเข้าเนี่ยนะก็จะมีอาการอักเสบของหลอดลมนู่นนี่นั่น ชาสุภลักษณ์ตัวนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าไปต่างประเทศว่อนมาแล้วเพราะว่าทุกคนที่ซื้อไปชงดื่มเนี่ยนะเขาไปบอกกันต่อต่อต่อไปใครอยากได้นะคะเดี๋ยวโทรศัพท์มาค่ะนะคะที่ใต้คลิปนะคะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้แต่บอกตอนนี้ก็ได้คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม นะคะแล้วเดี๋ยวจะวางโทรศัพท์ไว้นะคะบนคลิปใครที่อยากจะสั่งโทรเข้ามาได้เลยค่ะนะคะสั่งตอนนี้นะคะของก็น่าจะหลายวันอยู่เพราะว่าตอนนี้ที่ยังมีอยู่ก็คือจะต้องทยอยให้สำหรับคนที่สั่งสั่งอยู่สั่งงวดใหม่นะคะของเข้าเร็วก็ได้ของเร็วนะคะขอบคุณมากนะคะคุณบุษกร <laughs> มาแบบไม่หมดเลยสบายต่อ ค่ะมีปลายทางตอนนี้นะคะส่งฟรีมีปลายทางเอาบอกเลยก็แล้วกันค่ะชาสุภลักษณ์ปกติ นะสี่สิบซองชาเนี่ยขายอยู่ที่หกร้อย เพราะชาเราไม่ได้เป็นชาระบายนะชาเราเป็นชาสลายไขมันและแก้กรดไหลย้อนแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อมีกรดมีแก๊สมีลมอยู่ในกระเพาะมากๆแล้วมันไม่เลอไม่ไม่ผายลมออกมาแล้วก็แก้อาการ ท้องผูก สี่สิบซองชาเราขายอยู่หกร้อยตอนนี้มีโปรค่ะ นะคะสี่สิบซองชาห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีปลายทางค่ะ นะคะโทรมาบอกชื่อที่อยู่นามสกุลส่งให้เลยค่ะ นะคะเพราะเราเป็นพวกเดียวกันเองไม่กลัวโกงไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะคะไม่เคยมีประวัติไม่เคยมีใครที่ มามาทำแบบนี้นะคะเราเชื่อใจกัน อ่ะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวถ้าไม่โทรศัพท์ก็ พิมพ์ไว้ใต้เม้นต์นี้ก็ได้ค่ะนะใต้ไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวพี่ป้อมไปดูวันนี้ลาไปก่อนนะคะนอนหลับฝันดีกันทุกๆคน
The dangers
ช่วยกันด่ามันให้เยอะๆค่ะ
that we're dealing with.
เอาให้มันเนี่ยนะคะไปไม่เป็นสักทีเถอะโหโคตรรำคาญน่ะวันนี้นะคะเห็นแต่ละตัวเนี่ยที่มันออกมาพูดเนี่ยบอกว่ามึงไม่สนใจประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่เลยมึงเอาแต่จะด่ารัฐบาลแล้วถามจริงๆด่าเขาไม่พอด่าไปยันพ่อเขานี่ถ้าใครไปด่าพ่อมึงเหมือนอย่างนี้เข้ามึงจะรู้สึกยังไงโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ